สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าวันนี้เรามาคุยเรื่องเสรีภาพในพระคริสต์จากพระธรรมกาลาเทียบทที่2ข้อที่1ถึงข้อที่5
พระธรรมกาลาเทียบทที่2 ข้อ 1-5 14 ปีต่อมา ข้าพเจ้ากับบารนาบัสได้ขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มอีก และพาทีตัสไปด้วย ข้าพเจ้าขึ้นไปตามที่พระเจ้าได้ทรงสำแดงแก่ข้าพเจ้า และข้าพเจ้าได้เล่าข่าวประเสริฐที่ข้าพเจ้าประกาศแก่ชนต่างชาติให้เขาฟัง แต่ได้เล่าให้คนสำคัญฟังเป็นส่วนตัว เกรงว่าข้าพเจ้าอาจจะวิ่งแข่งกันหรือวิ่งแล้วโดยไร้ประโยชน์ แต่ถึงแม้ทีตัสซึ่งอยู่กับข้าพเจ้าจะเป็นคนกรีก เขาก็ไม่ได้ถูกบังคับให้เข้าสุนัตตามคำแนะนำของพี่น้องจอมปลอมที่ได้ลอบเข้ามา เพื่อจะสอดแนมดูเสรีภาพ ซึ่งเรามีเพราะพระเยซูคริสต์ พวกเขาหวังจะเอาเราไปเป็นทาส แต่เราไม่ได้ยอมอ่อนข้อให้กับเขาแม้สักขณะเดียว เพื่อให้ความจริงของข่าวประเสริฐนั้นดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายต่อไป
14 ปีผ่านไปหลังจากที่เปาโลได้ต้อนรับพระคริสต์เข้าสู่ชีวิต และได้มีประสบการณ์กับพระเยซู และเขาได้รับใช้พระเยซูอย่างเต็มที่ มีโอกาสได้เดินทางไกลออกไปยังเอเชียน้อย และก็ทำงานในหลายที่หลายแห่ง จนมีผู้เชื่อมากมายเกิดขึ้น และเปาโลก็ได้พยายามทำทุกอย่างให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตเดิมของเขาแต่ไม่ขัดกับความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เช่นในเรื่องของติตัสซึ่งเป็นคนกรีก เปาโลก็ไม่ได้ให้เข้าสุนัตด้วย เพราะเนื่องจากเขาเป็นคนกรีกนะไม่จำเป็นต้องมาเข้าสุนัตเหมือนคนยิวนะและมีอะไรบางอย่างอื่นๆอาจจะคล้ายๆกันนะหรือแม้แต่ถือธรรมบัญญัติเปาโลก็ไม่ได้เอาธรรมบัญญัติของคนยิวไปให้คนกรีกคนต่างชาติได้ถือ เพราะว่าเมื่อเขาเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าก็ถือว่าสมบูรณ์แบบ แต่มีบางคนมีความรู้สึกว่าไม่ถูกต้อง จำเป็นที่ทุกคนมาเชื่อในพระเยซูแล้วเนี่ย จำเป็นต้องเข้ามาสู่ธรรมเนียมปฏิบัติของคนยิวด้วยขอใช้คำพูดนี้นะฮะเช่นต้องเข้าสุนัต หรือต้องถือธรรมบัญญัติของคนยิว ก็เลยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้น แต่เปาโลก็ยืนยันคุยกับผู้นำว่า สิ่งต่างนี้ไม่จำเป็นเพราะว่าเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เสรีภาพในพระคริสต์เนี่ยสำคัญ คนยิวมีประสบการณ์เรื่องการเป็นทาสของธรรมบัญญัติ เพราะว่าเขาไม่เข้าใจเป็นทาสของธรรมเนียมปฏิบัติ คิดว่าดีแต่ขาดความเข้าใจและชีวิตก็เหมือนกับเป็นทาสอยู่ในกฎในระเบียบตลอดเวลาแต่พระเยซูมาเพื่อจะปลดปล่อยเขาหลุดพ้นจากธรรมเนียมปฏิบัติ หลุดพ้นจากกฎระเบียบข้อยุมยุมยิมซึ่งไม่นำไปสู่ความรอด ปลดปล่อยให้เขาเป็นไทนั่นคือสิ่งที่เปาโลได้พูดคุยกับ คนที่เชื่อในพระเจ้าในฐานะที่เขาเป็นคนต่างชาติ เปาโลให้อิสระ ถ้าจะพูดไปพูดมาคือความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยมันเป็นเสรีภาพเฉพาะบุคคล นะฮะเป็นเสรีภาพที่ทุกคน ต้องเรียกว่าอะไร ตัดสินใจเอาเอง ไม่ขึ้นอยู่หลักปฏิบัติ ไม่ขึ้นอยู่กับธรรมเนียมปฏิบัติ ไม่ขึ้นอยู่กับกฎข้อบังคับ แต่เป็นเรื่องใจที่บริสุทธิ์ของเราที่มีต่อพระเจ้า ใจที่บริสุทธิ์ของเรานะที่ มีต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ดังคำตรัสของพระเยซูบอกว่าผู้ที่มีใจบริสุทธิ์ผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าเขาจะได้เห็นพระเจ้า ฉะนั้นการที่จะ อยู่ในข้อบังคับจึงจะไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดีนักเพราะว่า พระเยซูพยายามดึงเราออกมาจากการเป็นทาสของข้อบังคับ เพื่อให้เรามีเสรีภาพในการเชื่อในพระเจ้า ว่าไปแล้วเนี่ย พระเยซูพยายามเราดึงกลับมาสู่ในสมัยของอับราฮัม อับราฮัมเชื่อพระเจ้าโดยไม่มีธรรมบัญญัติ เพราะในช่วงของอับราฮัมนั้นไม่มีประเทศอิสราเอลไม่มีคนยิว นะคำว่ายิวหรือประเทศอิสราเอลมาทีหลัง นะครับ ฉะนั้นในความเชื่อของอับราฮัมเป็นความเชื่อแบบ เสรีภาพที่กว้างขวาง เป็นใจบริสุทธิ์ของอับราฮัมที่มีต่อพระเจ้า และเขามีประสบการณ์กับพระเจ้าสิ่งหนึ่งเขาทำตามมาคือการเชื่อฟังพระองค์ ฉะนั้นในชีวิตของคริสเตียนเมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยเราก็จะหลุดพ้นจาก ธรรมเนียมปฏิบัติเก่าๆที่เราเคยมี แต่ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องของประเพณีอันดีงามที่เราต้อง ใช้ในการอยู่ร่วมกันแต่เรื่องของความเชื่อ นะฮะเรื่องของพิธีกรรมอะไรต่างๆเนี่ยเราหลุดพ้นหมดแล้วเมื่อก่อนเราต้องทำพิธีกรรมเพราะเราเชื่อว่าพิธีกรรมนั้นจะทำให้เราไปสู่ความรอด แต่เมื่อเรามาเชื่อพระเยซูเราได้รอดแล้ว ไม่จำเป็นที่เราต้องอาศัยพิธีกรรมอีกต่อไปนั้นความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าจึงเป็นเสรีภาพที่แท้จริง โดยเหตุผลเองเมื่อใครสักคนหนึ่งมาเชื่อในพระเยซูจึงไม่เกิดจากการบังคับ ไม่เกิดจากการแลกเปลี่ยน บางคนอาจจะพูดว่าถ้าพระเจ้าตอบคำอธิษฐานนี้ฉันจะมาเชื่อพระเยซู ก็อาจจะเกิดจากใจบริสุทธิ์แต่จริงๆพระเยซูไม่ต้องการ พระเยซูไม่ต้องการความเชื่อในพระเยซูมาจากการแลกเปลี่ยนแต่พระเยซูต้องการทุกคนเชื่อพระเยซู เพราะว่าพระองค์เป็นพระเจ้า และเขาสมัครใจในการเชื่อพระเยซู ทำไมสมัครใจในการเชื่อพระเยซูเขาพบความจริงว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า และพระเยซูให้อิสรภาพกับเรา พระเยซูทำสิ่งต่างให้กับเราพระองค์ไม่หวังผลตอบแทน พระเยซูรักษาโรคเรา ไม่ได้หวังผลว่าให้เรามาเชื่อในพระองค์ แต่ต้องการปลดปล่อยเราให้พ้นจากความทุกข์ ส่วนเรื่องเราจะเชื่อพระองค์หรือไม่เชื่อพระองค์ก็เป็นเรื่องระหว่างเรากับพระองค์อีกครั้งเราสมัครใจหรือไม่สมัครใจเราก็เห็นว่าในสมัยพระเยซูเองเนี่ยมีคนที่ได้รับพระคุณได้รับพระกรุณาพระเยซูมากมายจากการหายโรคก็ดีจากการเห็นการอัศจรรย์ก็ดีแต่ไม่ใช่ทุกคนที่ติดตามพระเยซูไม่ใช่ทุกคนที่เชื่อในพระเยซู นั่นคือเสรีภาพที่พระเจ้าให้อย่างแท้จริงฉะนั้นความเชื่อในพระเจ้าเป็นเรื่องของเสรีภาพที่แท้จริงไม่จะเกิดการบังคับหรือจำใจต้องเชื่อเพราะว่าพระเจ้าไม่เคยลงโทษใครเพียงแต่ว่าถ้าเราเชื่อในพระองค์เราก็ได้รับความรอดตามพระคุณที่พระเจ้าประทานให้กับเรานั่นก็หนุนใจนะครับว่าเมื่อเราเชื่อในพระเยซูไม่ใช่เกิดจากข้อบังคับแต่เกิดจากใจสมัครเพราะเรารู้ว่าเมื่อเราเชื่อพระเยซูเราได้รับความรอดเพราะพระเยซูเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่เราร่วมใจอธิษฐานครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักของพระองค์ พระเจ้ายิ่งใหญ่สมควรแก่การสรรเสริญ ของหลายยินดีต้อนรับพระองค์เข้าสู่ชีวิตพระองค์หลายรู้ว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า และเป็นเหตุของหลายรับความรอดขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านคิดว่าเพราะเหตุใดท่านจึงควรรักผู้อื่นเหมือนรักตนเอง
ข้อคิดประจำนี้นะครับ การกระทำที่เกิดจากความเชื่อ คือเสรีภาพที่แท้จริง
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ